เออเอ้ดำเอ้ตำพลือวะทีนี้ฮะเนี่ยก็ติดต่างประเทศมันมีคนใจฝรั่งมันติดโควิดปรากฏพอมันหายปุ๊บ ไข้มันสั้นลงประมาณนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งมึงกินแล้วเออเออตึงนี่มีคุณหมอคุณหมอแอนชารีไอ้วินเตอร์ของเมืองพอร์ตแลนด์ของสหรัฐอันนั้นแกบอกว่าเป็นไปได้พ้นกลางเคียงมันอาจจะหายไปได้มีหลายคนแล้วติดตึงเป็นบันนี้ประมาณสามสี่คนกูเลยในเขานะ ตึงกูข้องใจมึงเลยนี่กูแคบโตมาดามเอเออ แล้วทีนี้มึงไม่เลือกครึ่งนิ้วเหรอ กลับมาให้ไปนิ้วครึ่งมึงต้องเลือกครึ่งนิ้วเลย มึงอย่ามา <laughs> กูกูเห็นวันก่อนมึงเข้าห้องน้ำปั๊มมึงเข้าไปครึ่งชั่วโมงมึงไปหาใครอยู่ใช่ไหมฮะมึงยอมรับมาตามไม่ใช่ว่าเรื่องต้องหน้าบัตรีกะก้องกูมึงต้องห่วงอะไรมึงไม่ต้องข้องใจเหลืองก้องกูก้องกูให้ไปนิ้วครึ่งก็ยังเหลือสิบห้านิ้วเลยดำน้องใจเย็นๆน้องเออทุกวันนี้เดินมากูยังนักใจเลยกูต้องใส่กางเกงขายาวมึงก็จะไหมกูใส่กางเกงบอลไม่ได้เพราะมันยาวผ่อนกางเกงบอลมา อ่า กากูเหี่ยวปั๊มเดียวกับมึงวันก่อนใช่ไหมก็มึงมึงหาอยู่ครึ่งชั่วโมงก้องกูกูออกปากลูกน้องกูห้ามไปเจ็ดคนน่ะป้าไปเหี่ยวมันลำบากถึงขนาดนั้นมาแบงก้องกูไปมั่งแต่ดำมาเอ้กูก้องใจมึงจังเนี่ยมึงต้องไปกายภาพนะคุณหมอแอนเจลี่บอกว่ามันต้องฝึกกายภาพเพราะว่า มันพอโควิดลงไข้มันอาจจะไปมีผลก็คืออุดตันเส้นเลือดอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เส้นเลือดมันเดินไปสู่อ่าบอกแนวล้ามึงลำบากมึงก็จะไม่ดำนั่นแหละ อ่าแล้วก้องกูมึงก้องใจเลยอ่ะมึงไม่ต้องมึงยึดยึดยึดวันก่อนก็นาดว่าโลกบานไฟไหม้ทำให้กูเป็นนายกอ่ะก็ออกปากกูไปยืนเหี่ยวใช่อ่ะไฟไหม้เส้หลายว่ากูยืนเหี่ยวยืนโดงช่องหน้าที่ดับมด กับมึงกินแลอนุภาพนี่กูกองใจมึงเออกองกูวันต่อให้ติดโควิดสักยี่สิบรอบก็ไม่หมด <laughs> ไม่หมดแต่ก็มึงเนี่ยผ่ารอบเดียวนี่เลือดอยู่ครึ่งนิ้วกูคองใจนะเอ็นมือเหี่ยวมึงต้องหานั่นแหละมันต้องหาต้องใช้อะไรนีบขึ้นมา เออเออดูแลตัวเองกันโมรู้ก็เหมือนกันนะโมเตือนก็เหมือนกันนะคนยิงยิงดูแลพวกกันตักใต้พวกใหญ่พวกแต่ไปลาลาที่ไหนอย่าไปชนไก่ไปเล่นแข้งวัวชนหรือตามแต่เออเดี๋ยวมันฮอตซันขึ้นมาลำบากถึงสถาบันครอบครัวเราฮะผีเทืองคว้าไว้กันน้องนะ